ยาแก้ปวดกระดูกเส้น ทานยายังไงให้หายปวด ไม่ต้องผ่าตัด ไม่ต้องไปโรงพยาบาล สวัสดีครับหมอซันครับ เป็นวิสัญญีแพทย์และหมอฝังเข็มไม่อยากพามาหาหมอซันครับ คลิปนี้ครับหมอจะมาสั้นๆครับ มาพูดถึงยาแก้ปวดกระดูกเส้นครับ ที่คุณสามารถที่จะใช้ในการรักษากระดูกเส้นโดยที่คุณไม่ต้องผ่าตัด ไม่ต้องไปโรงพยาบาลใครพร้อมเราไปฟังกันเลยครับอ่าหากคุณครับเป็นคนหนึ่งครับที่กระดูกเส้นครับไม่ว่าจะเป็นที่หลังที่คอนะครับไม่ว่าจะมีอาการหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทนะครับหรือมีอาการกระดูกคอเสื่อมอ่าไม่ว่าจะเป็นอาการแบบไหนนะครับผมแล้วคุณมีอาการปวดมากรักษามานานหลายปีไม่ดีขึ้นนะครับกินยามาเยอะมากจนตับไตจะพังก็ยังไม่หายนะปวดมากรักษามานานหลายปีกินยามาเยอะมากตับไตตอนนี้พังไปไม่รู้จะเท่าไหร่แล้วก็ยังไม่หายครับนะบางคนครับหมดค่ากับการรักษาบอกว่าไม่อยากกินยาก็เลยไปกินอาหารเสริมครับไม่มีผลต่อตับต่อไตเป็นหมื่นๆแต่ทำไมครับอาการก็ยังไม่ดีขึ้นหรือแม้กระทั่งครับบางคนครับหมดเงินไปทำการกายภาพกายภาพบ่อยๆหนึ่งครั้งสองครั้งซื้อเป็นคอร์สนะฮะแต่อาการสุดท้ายก็ยังไม่ดีขึ้นและก็ยังไม่หายปวดและไม่รู้ว่ามันจะจบตรงไหนนะครับอ่าหรือสุดท้ายครับคุณรู้สึกว่าทางสุดท้ายในการรักษากระดูกเส้นคือตัดสินใจครับไปเข้าห้องเย็นหรือไปผ่าตัดครับอ่าหมดเงินหลักแสนหลักล้านมาแล้วคนไข้หมอซันเป็นอย่างนี้หลายๆคนนะฮะหมดเป็นแสนหมดเป็นล้านแล้วนะฮะแต่อาการปวดชาอ่อนแรงอาการแปลกๆเช่นอาการแสบร้อนนะครับก็ยังไม่หายไปหรือหายแต่ไม่หายขาดหรือบางคนครับพอหายได้รับอาการอื่นๆเข้ามาแทรกซ้อนก็มีเหมือนกันนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นครับนี่คือคลิปนะครับที่จะมาช่วยคุณให้คุณหายปวดอย่างตรงจุดนะฮะรวดเร็วและเป็นการรักษาที่เป็นมาตรฐานสากลในวงการแพทย์ในด้านการรักษากระดูกทับเส้นหรือหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทแบบไม่ผ่าตัดเน้นนะครับว่าตรงจุดรักษาอย่างรวดเร็วและเป็นการรักษาที่ต้นเหตุที่สุดแล้วนะฮะแล้วได้รับการมาตรฐานรับรองจากแพทย์ในวงการแพทย์สากลเลยว่าจะต้องถัดนั่นคือที่ได้รับการยอมรับนะครับเพียงแค่อะไรครับเพียงแค่คุณกินยาอย่างถูกต้องใช่ครับแค่นั้นเลยครับหลายคนอาจจะสงสัยว่าเป็นไปได้หรอเขาก็กินยามาเยอะแล้วกินยามาตั้งหลายตัวแล้วหลายคนอาจจะสงสัยว่าเออก็กินยามาเยอะมากแล้วก็ก็กินยาแหละมันไม่หายแต่คุณอาจจะไม่เข้าใจเคล็ดลับที่จะหมอซันจะพูดต่อไปนี้โอเคไหมครับทุกคนนะฮะอ่ะถ้าคุณนะคุณจะได้ผลลัพธ์แบบนี้เหมือนกับคนไข้ของหมอซันถ้าคุณกินได้อย่างถูกต้องโอเคไหมนะครับนี่ฮะปวดมาสองปีกายภาพหนึ่งปีครึ่งไปสี่โรงพยาบาล ให้ยาอย่างให้อย่างเดียวเจ็ดวันพอเข้าคอร์สหมอซันเรื่องกินยาครบสองอาทิตย์ดีขึ้นเที่ยวขับรถได้เคสนี้คุณหมอว่าต้องผ่าตัดครับหลังจากที่เข้าตัดสินใจเข้าคอร์สที่หมอซันสอนเรื่องเกี่ยวกับอาการกินยาอาการก็ดีขึ้นนะครับเคสนี้ครับเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาท ห้าหก ปี ห้าหก ปีแล้วนะเห็นไหมที่กี้ผมหมอซันบอกว่าบางคนเป็นมาคนนี้เป็นมาหน้า ห้าหก ปีแล้วจนต้องลาตอนทั้งลาออกจากงานปวดทรมานมาตลอดไม่ได้นอนเห็นไหมจนมากินยาของหมอได้อาทิตย์เดียว ห้าหก ปีครับแต่กินยาอาทิตย์เดียว แล้ว ห้าหก ปีกับเวลาที่สูญเสียไปกับการรักษาแบบลองผิดลองถูกที่คุณไม่เคยเข้าใจ คุณที่ถูกเกิดอะไรขึ้นครับปวดจนต้องลาออกจากงานแต่กินหมอยาหมอซันอาทิตย์เดียวครับหายเลยไม่ปวดเลยจากที่ยกแขนไม่ได้ตอนนี้ทำกิจวัตรประจำวันได้เหมือนปกติดีใจมากขอบคุณคุณหมอมากๆค่ะ เห็นไหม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 ครับไม่เกี่ยวนะว่าคุณจะปวดนานขนาดไหนอ่ะเคสนี้ครับขอบคุณหมอซันมากผมลองกินยามาสามสิบวันทำตามที่คุณหมออาการดีขึ้นชาปลายเท้าลดลง หากคุณมีการชาครับสูตรนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมนะครับอ่า ขอบคุณคุณหมอมากค่ะที่ให้ยาตรงจุดบอกแล้วครับถ้าคนนี้นะฮะเป็นคนกับหมอซันที่เคยกินยาแล้วเหมือนกันครับแล้วกินยาแบบไม่ตรงจุดครับ ผมบอกแล้วว่ายาเป็นการรักษาที่ตรงจุดที่สุดแล้วและง่ายที่สุดแล้วที่คุณจะไม่ต้องผ่าตัดและไม่ต้องไปโรงพยาบาลเห็นไหมฮะ หายเลยค่ะนะฮะไม่ค่อยเจ็บแล้วกลางคืนก็นอนไม่ต้องเจ็บปวดแล้วค่ะฝากบอกคุณหมอซันด้วยนะคะว่าขอบคุณคุณหมอมากเลยค่ะแม่หายขึ้นดีขึ้นเยอะเลยไม่เจ็บมากเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะฮะสั่งให้แม่ค่ะตรงจุดเลยเนี่ยนะฮะน่าจะหายถ้ากินยาติดต่อกันเห็นไหม นี่คือรักษาที่ตรงจุดที่สุดแล้วครับการกินยาแก้ปวด อย่างถูกต้อง นี่ฮะ จากระดับความปวดเก้าสิบขาชาเดินแทบไม่ได้ต้องใช้ walker ในการเดิน หากคุณเป็นคนหนึ่งครับที่ปวดมากครับปวดร้าวชาอ่อนแรงแล้วคุณเดินแทบไม่ได้เคสนี้ก็เหมือนกันครับใช้ walker ฮะหลังจากได้รับยาจากหมอซันมากินนะครับไปแค่แปดวันอาความปวดลงมาจนถึงระดับหนึ่งตอนนี้เดินได้เกือบปกติขอบคุณคุณหมอซันมากๆครับ เห็นไหม เห็นไหมครับ จากเดินไม่ได้กินยาแปดวันตอนนี้เดินได้แล้วครับ นี่คือการรักษาที่รวดเร็วที่สุดแล้วครับ ผ่านมาเร็วมากครับไปจบคอร์สเลยนะฮะตอนนี้ได้ความรู้เรื่องยาใช้ยาที่หมอสอนนะฮะคุณจริงตัวเราดีขึ้นแม่จากที่เดินไม่ได้ตอนนี้แม่เดินได้แล้วเห็นไหม เห็นนะฮะนี่ฮะ เดินไม่ได้ก็อ่ะกินยาหมอซันเข้าไปอาการดีขึ้นตอนนี้เดินได้แล้ว เห็นไหมครับหลายคนก็บอกว่าเดินไม่ได้เพราะคุณรักษาไม่ตรงจุดหรือเปล่าเพราะคุณรักษาแบบไม่เข้าใจอยู่หรือเปล่าเห็นไหมครับ